สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ปุ้ยก็จะมาแจ้งเตือนนะคะ เนื่องจากเราได้พบเพจ Facebook ปลอมนะคะ ชื่อ สิบห้า รับร้อยล่าสุดค่ะ ซึ่งทำการคัดลอกคลิปวิดีโอที่ทางช่อง HENG forex เก้าห้า โพสต์ไว้ที่ ยูทูป นะคะ เป็นวิธีการเปิดบัญชีของโบรกเกอร์ IUX Markets ค่ะ เขาได้ทำการคัดลอกลิงก์และวิดีโอมาใช้นะคะ และทำการเปลี่ยนลิงก์สมัครนะคะ ให้เป็นลิงก์ของเขาค่ะ ซึ่งเป็นลิงก์เปิดบัญชีการพนันค่ะ ตอนนี้ก็จะพามาทำความรู้จักกับช่อง HENG forex เก้าห้า ของจริงก่อนค่ะ สัญลักษณ์นะคะก็จะเป็นโลโก้รูปม้าค่ะ และทางช่องนะคะที่โพสต์ปักหมุดนะคะ เราก็จะมีการเขียนแจ้งเตือนนะคะว่าทางช่อง HENG forex เก้าห้า นะคะ ไม่มีนโยบายระดมเงินทุนนะคะ หรือว่าชักชวนไปเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ มีกลุ่มคนบางกลุ่มนะคะนำสัญลักษณ์แล้วก็สัญญาณเทรดของเราไปใช้นะคะ ในทางมิจฉาชีพค่ะ ซึ่งเราก็โดนมาหลายครั้งแล้วค่ะ จึงแจ้งเตือนเพื่อนๆเลยนะคะว่าอย่าหลงเชื่อเป็นอันขาดค่ะ และเพื่อนๆสามารถติดตามไอเดียแนวทางการเทรดของเราได้นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ TradingView ค่ะ ในนามเซน่าสองสามสองสี่ค่ะ คลิกเข้าไปติดตามได้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็จะพาไปดูเพจปลอมนะคะ ให้เพื่อนๆตรงช่องค้นหานะคะ พิมพ์คำว่า สิบห้า รับร้อยล่าสุด ไม่ต้องเว้นวรรคนะคะ พิมพ์ติดกันเลยนะคะ สิบห้า รับร้อยล่าสุด เพื่อนๆจะเห็นว่ามีเพจชื่อที่คล้ายกันหลายเพจเลยนะคะ ซึ่งเพจพวกนี้จะเป็นเพจการพนันนะคะ สล็อตค่ะ อย่าไปหลงเชื่อลงทะเบียนเด็ดขาดเลยนะคะ เป็นเพจการพนันค่ะ มิฉะนั้นคุณอาจจะสูญเสียเงินได้นะคะ เมื่อเข้ามานะคะ หน้าเพจเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะเห็นว่าเห็นไหมคะ มีชื่อเพจ สิบห้า รับร้อยหลายเพจเลยค่ะ ซึ่งเพจ สิบห้า รับร้อยล่าสุด อันนี้เขาเพิ่งเปิดเพจประมาณ สอง อาทิตย์กว่าๆเองค่ะ แต่ว่ามีเพจอื่นนะคะ ที่ชื่อคล้ายกันและเขาก็เปิดมานานแล้วนะคะ อันนี้เพื่อนๆอย่าหลงเชื่อนะคะ เพราะว่าเป็นเพจสล็อตค่ะ คือเพจการพนันนะคะ ถ้าคุณหลงเชื่อลงทะเบียนก็อาจจะต้องสูญเสียเงินนะคะ เมื่อเลื่อนเข้ามาค่ะ เขาจะนำลิงก์จากคนที่มีการติดตามเยอะๆจากช่อง ยูทูป นะคะ มาโพสต์ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนช่องทางการลงทะเบียนให้เป็นลิงก์ของเขานะคะ ซึ่งเป็นลิงก์ปลอมค่ะ ซึ่งปุ้ยคิดว่าหลายท่านก็ยังไม่รู้ตัวนะคะว่าตัวเองถูกนำลิงก์มาโพสต์ในช่องมิจฉาชีพนะคะ เพราะว่าตัวปุ้ยเองก็เพิ่งจะเจอค่ะ ก็เลยนำมาแจ้งเตือนนะคะ เพื่อนๆอย่าหลงเชื่อเป็นอันขาดค่ะ อย่างคนนี้นะคะ เขาก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงาน ยูทูป นะคะ ก็โดน นำลิงก์มาวางเหมือนกันค่ะ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับทางช่องค่ะ ในแต่ละวันเขาก็จะโพสต์เยอะมากเลยนะคะ มีหลายคลิปค่ะ ซึ่ง คลิปที่เขาเอาของปุ้ยมานะคะ ถูกโพสต์เมื่อสี่วันที่แล้วนะคะ ก็คือเราต้องนั่งค้นหานานค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูคลิปคลิปนั้นนะคะ ที่ว่าเขานำมาใช้โดยไม่รับอนุญาตนะคะ ใช้ในทางผิดกฎหมายค่ะ นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอนะคะ ที่ปุ้ยแนะนำวิธีการเปิดบัญชีของโบรกเกอร์ IUX Market นะคะ ซึ่งลงไว้ทางช่อง ยูทูป HENG forex เก้าห้า ค่ะ และทางกลุ่มมิจฉาชีพนะคะ ก็คัดลอกวิดีโอและลิงก์มานะคะ และนำมาโพสต์ในเพจ สิบห้า รับร้อยล่าสุด เมื่อวันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาคม คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสาม เวลา สิบเจ็ดจุด สามเจ็ด นาฬิกา ซึ่งหัวเรื่องจะเขียนเหมือนต้นฉบับเป๊ะเลยค่ะ จะแตกต่างก็ตรงบรรทัดถัดมานะคะ ห้ามพลาดแจกเครดิตฟรี ห้าสิบ บาท แล้วก็ช่องทางรับทุน ช่องทางเข้าเว็บ เงื่อนไขทำทำยอดเทิร์น ห้าร้อย เท่านั้น แล้วก็ติดต่อขอรับเครดิตตรงนี้ละค่ะ ที่มีความแตกต่างนะคะ เมื่อคุณคลิกลิงก์เข้าไปนะคะ ก็จะเจอกับเว็บไซต์ NASA SLOTZEED นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์การพนันค่ะ เป็นการพนันสล็อตนะคะ ซึ่งเขาก็จะเอาโปรโมชั่นต่างๆ มาล่อให้คุณเข้าไปเปิดบัญชีค่ะ ด้านล่างเขาจะมีโปรโมชั่นมากมายให้คุณเลือกเลยนะคะ โปรโมชั่นตรงนี้ละค่ะ ก็จะทำให้คนหลงเชื่อแล้วเข้ามาเปิดบัญชีนะคะ เพราะว่าอยากรับเงินทุนฟรีค่ะ เมื่อคุณเปิดบัญชีเข้าไปนะคะ และคุณลงเงินเข้าไป คุณอาจจะถอนเงินออกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเว็บไซต์นี้นะคะ ไม่ได้รับการจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือพร้อมจะปลิวได้ทุกเมื่อนะคะ หรือก็เป็นเว็บไซต์หลอกลวงนั่นเองค่ะ ก็ขอเตือนเพื่อนๆเลยนะคะว่า อย่าหลงเชื่อลงทะเบียนเปิดบัญชีกับเว็บไซต์นี้เด็ดขาดเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปเจอของเพจไหนก็ตามนะคะ เพราะว่าเขามีหลายเพจด้วยกันค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูคลิปต้นฉบับนะคะ ที่ช่อง ยูทูป ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ทางช่อง ยูทูป HENG forex เก้าห้า นะคะ และที่เห็นนี่ค่ะก็จะเป็นคลิปต้นฉบับไปนะคะ วิธีเปิดบัญชีโบรกเกอร์ IUX Market ดูจบเทรดเป็นในคลิปเดียว พร้อมรับโบนัส สามสิบ ดอลลาร์นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ต้องการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ IUX Markets นะคะ ให้เลื่อนลงไปที่ด้านล่างคลิปค่ะ คุณจะเห็นคำว่าเพิ่มเติมนะคะ เมื่อคุณคลิกเข้าไปนะคะ จะมีลิงก์เปิดบัญชีของโบรกเกอร์ IUX Market ค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นลิงก์จริงของทางโบรกเกอร์ IUX Market เลยนะคะ คุณสามารถคลิกลิงก์เปิดบัญชีได้จากที่นี่ค่ะ แล้วก็ยังมีช่องทางการติดตามนะคะ การวิเคราะห์ forex ค่ะ ก็สามารถติดตามเราได้ผ่านทาง TradingView นะคะ เมื่อคุณคลิกลิงก์นะคะ ก็จะนำคุณไปสู่หน้าเว็บไซต์ของ IUX Market ค่ะ ก็คลิกที่ลงทะเบียนเปิดบัญชีนะคะ ในส่วนแรกค่ะ ก็เลือกประเทศเป็นไทยแลนด์ค่ะ แล้วก็กรอกอีเมลนะคะที่ใช้งานได้จริง แล้วก็ตั้งค่ารหัสผ่าน แปด ตัวอักษรขึ้นไป จากนั้นก็ติ๊กเครื่องหมายถูกเพื่อยอมรับเงื่อนไขและคลิกที่ดำเนินการต่อค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการเปิดบัญชีกับเว็บไซต์จริงของ IUX Market เลยนะคะ ป้องกันการคลิกลิงก์ปลอมนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆคลิกลิงก์จากใต้คลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะคะ อย่าไปคลิกจากเพจอื่นค่ะ ในส่วนของคลิปวิดีโอนะคะที่ถูกมิจฉาชีพนำไปใช้ในทางผิดกฎหมายค่ะ ทางเราก็ได้นำหลักฐานนะคะ ไปทำการแจ้งความลงบันทึกประจำวันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีการแจ้งเตือนแล้วนะคะ ดังนั้นหากมีผู้เสียหายเกิดขึ้นนะคะ ทางเรามิขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะคะ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่ที่ช่อง Heng Forex อีกเช่นเคยนะคะ และในวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ IUX Market ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะมาทำความรู้จักกับโบรกเกอร์ IUX Market กันก่อนค่ะ โบรกเกอร์ IUX Market ก่อตั้งในลอนดอนเมื่อปีคริสต์ศักราช สองพันสิบหก ดำเนินการโดย IUX Market Limited จัดตั้งร่วมกับ Financial Service Authority ในเซนต์วินเซนต์แอนด์เกรนาดีน ภายใต้หมายเลขทะเบียน สองหกหนึ่งแปดสาม บี ซี สองศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง